สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 15 เดือนมีนาคมปี 67 นะครับในคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เจ้าตัวนี้ นี่นะครับ ท่อเก็บเสียง นะแต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับปืนกระบอกนี้นะคือปืน.22นะครับจับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัยปลดแมกกาซีน เช็คนะครับในรังเพลิงว่าปืนปลอดภัยนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้มันคือท่อหลอก นะท่อหลอกนะครับ ไม่ใช่กระบอกเก็บเสียงแต่อย่างใดแต่ก็จะสมมติว่ามันคือกระบอกเก็บเสียงนะครับว่าทำไมในประเทศไทยนะครับถึงไม่อนุญาต ให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้นะครับแล้วมันมีความผิดเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับทำไมเขาถึงตีตานะครับว่าไอ้เจ้ากระบอกเก็บเสียงเนี่ยมันมีความผิดนะฮะวันนี้ก็จะพูดคุยให้ฟังนะครับเริ่มต้นจากนะครับที่มาที่ไปของประเทศไทยนะก็จะมีกฎหมายพรบนะครับเกี่ยวกับยุทธภัณฑ์การควบคุมยุทธภัณฑ์นะในปีนะครับ2530นะ2530นะครับมาตรา4เกี่ยวกับเรื่องของยุทธภัณฑ์ทั้งหมดนะครับมันมีวรรคหนึ่งนะเขากล่าวว่า อะไรก็แต่อุปกรณ์นะครับที่สามารถนำไปใช้นะประกอบกับตัวปืนนะครับแล้วก็ใช้ในการสงครามได้นะถือว่าเป็นยุทธภัณฑ์นะครับไอ้เจ้ากระบอกเก็บเสียงเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการประกอบเข้าไปในตัวปืนแล้วเอาไปสู้รบนะในเรื่องของการซุ่มยิงนะครับต่างๆนะถือว่าใช่นะครับถือว่าใช่ถ้าเผื่อว่าใครที่มีไว้ในครอบครองตามกฎหมายของเมืองไทยนะครับก็จะมีทั้งโทษจำและก็โทษปรับนะครับโทษจำคุกเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน5ปีโทษปรับเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับมีโทษเต็มๆถ้าเผื่อว่าใครมีไว้ในครอบครองนะครับไอ้เจ้าตัวเครื่องลดเสียง นะแล้วก็มีข้อมูลนะครับแจ้งเข้ามาต่อนะครับว่าอุปกรณ์ลดเสียงเนี่ยไม่ว่าจะทำให้มันลดลงนะครับจากเดิมเนี่ยเพียงแค่เดซิเบลเดียว ถ้าประกอบเข้าไปในตัวปืนแล้วเสียงมันลดลงเพียงแค่เล็กน้อยก็ถือว่ามีความผิดทันทีดังนั้นใครที่คิดกำลังจะหาซื้อนะครับไอ้เจ้าตัวท่อเก็บเสียงท่อลดเสียงเนี่ยมาใส่ หลีกเลี่ยงเลยนะครับมีความผิดทันทีปฏิเสธอะไรไม่ได้นะครับถ้าเผื่อว่าเจอเมื่อไหร่ก็จับเมื่อนั้นนะอันนี้คือของประเทศไทยนะครับทีนี้เรามาวิเคราะห์ต่อนะครับว่าทำไมเขาถึงห้ามต่างประเทศเนี่ยไม่ห้ามเลยนะมุมมองนะครับของเขาเรียกว่าคนที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยมีความแตกต่างกัน ในต่างประเทศเนี่ยอนุญาตให้ พลเรือนนะครับหรือว่าผู้ที่มีสิทธิ์ครอบครองปืนเนี่ย ได้มีโอกาสได้ใช้นะครับเจ้าอุปกรณ์ลดเสียง นะซึ่งอุปกรณ์นี้จะมี 2 แบบนะครับก็คือตัว suppressor นะก็คือลดเสียงกับตัว silencer นะ silencer ก็คือเครื่องเก็บเสียงคือเสียงมันจะเบาแล้วก็เงียบมากนะในต่างประเทศเนี่ยมีโอกาสนะครับได้ใช้นะเนื่องจากว่าเขาบอกนะครับในการที่ประชาชนหรือพลเรือนเนี่ยใช้งานนะครับในการยิงเนี่ยก็จะได้ไม่สร้างความรบกวนให้กับคนรอบข้าง คือยิงแล้วเนี่ยเสียงจะได้ไม่ไปรบกวนนะครับคนรอบข้างเขาไม่ได้มานึกถึงนะครับว่า คนของเขาเนี่ยจะเอาไปใช้ในเชิงของการกระทำผิดกฎหมายหรืออาชญากรรมต่างๆนะอันนี้คือมุมมองของต่างประเทศนะครับแต่เมืองไทยกลับด้านกัน นะกลับด้านกันนะครับตรงที่ว่าเขาก็มองนะครับว่าหลายๆคดีที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศไทยเนี่ยปรากฏว่าคนร้ายก็มีจำนวนไม่น้อยที่ประกอบไอ้เจ้าตัวเครื่องเก็บเสียงนะครับหรือว่าไอ้เจ้าตัวท่อลดเสียงต่างๆแล้วก็ใช้ในการสังหารเหยื่อ มีหลายคดีนะครับที่เกิดขึ้น ล่าสุดนะครับที่ผมเห็นเนี่ยก็อาจจะเป็นคดีนะครับของผอ.ก๊อฟที่ประกอบเครื่องเก็บเสียงเข้าไปนะครับที่ CZ นะเป็นปืนสั้นนะครับหรืออีกคดีหนึ่งก็คือที่ซุ่มยิงนะครับที่ซุ่มยิงนะแล้วก็คนเนี่ย ถูกนะครับกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตหรือเปล่านะครับก็เพิ่งจะเร็วๆนี้นะโดยการทั้งสิ้นนะครับที่เกิดจากการใช้ท่อลดเสียงนะ suppressor นะครับประเทศไทยมองว่ามันคืออุปกรณ์ที่คนร้ายนิยมเอาไปใช้ นะอันตรายนะครับจึงห้ามเอาไว้ในมุมมองเบื้องต้นเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายถือว่าเป็นยุทธภัณฑ์นะห้ามมีไว้ใช้ในครอบครองใครกำลังมีความคิดจะหาไว้ใช้ก็หลีกเลี่ยงนะครับมีความผิดทันทีนะแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเขาก็มองว่ามันคืออุปกรณ์ที่เอาไว้ป้องกันนะครับเรื่องของเสียงรบกวนมุมมองต่างกันนะ ทีนี้นะครับทีนี้มาเจาะลงไปที่หลักการนะครับของเจ้าตัวอุปกรณ์ลดเสียงนะว่าเขาทำยังไงนะครับหลักการของการระเบิดหรือว่าเสียงปืนนะครับ กระสุนแบบนี้นะครับเมื่อบรรจุอยู่ในตัวปืนนะครับอยู่ในลำเพลิงเรียบร้อยเนี่ยก็จะเกิดเข็มแทงชนวนเนี่ยตีเข้าไปนะครับที่ primer นะจุดเป็นประกายไฟขึ้นมานะครับเผาไหม้เจ้าตัวดินปืนนะครับขับเคลื่อนหัวกระสุนผ่านออกไปจังหวะนี้แหละนะครับจังหวะของการระเบิดนะเมื่อหัวกระสุนเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านนะครับแก๊สต่างๆเนี่ยมันก็จะพ่นออกมานะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของแรงดันเนี่ยอย่างกระทันหัน นะคล้ายๆกับการที่เราตบมือ แบบนี้นะครับ เมื่อสักครู่ที่เกิดเรื่องของเสียงขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความดันอากาศความดันนะครับ pressure เนี่ยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันรวดเร็วนะเกิดเป็นคลื่น shock wave นะชั่วขณะนะครับแล้วก็ผ่านตัวกลางที่เป็นอากาศเนี่ยมาถึงหูของเรา นะนั่นคือหลักการนะครับเช่นเดียวกันนะกับเรื่องของกระสุนปืนนะครับถ้าเผื่อว่า กระสุนปืนเนี่ยระเบิดออกไปนะครับแล้วไม่มีตัวอุปกรณ์เก็บเสียงหรือลดเสียงเนี่ยแก๊สมันก็จะถูกพ่นออกไปนะจังหวะที่แก๊สพ่นเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของแรงดันความดันของอากาศนะอย่างกระทันหันรวดเร็วเพราะนั้นเนี่ยเอาหลักการตรงนี้นะครับสร้างเป็นห้องเก็บนะครับเรื่องของความดันอากาศให้ค่อยๆลดลงจนกระทั่งมันเกิดภาวะสมดุลนะครับเมื่อออกไปข้างนอกให้ได้มากที่สุดในจุดนี้ถ้าเผื่อว่าแรงดันเนี่ยมันยิ่งพอดีนะครับหรือว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงของแรงดันเนี่ยเสียงก็จะยิ่งเงียบลงเท่านั้นนะตรงนี้ก็สร้างห้องขึ้นมานะครับห้องเนี่ยขึ้นอยู่กับการออกแบบหรือการดีไซน์นะครับของผู้ออกแบบว่าจะกั้นนะกี่ห้องก็แล้วแต่นะครับหลักการก็คือให้ไอ้เจ้าตัวอากาศที่มันขยายตัวอย่างรวดเร็วเนี่ยอยู่ภายในห้องนี้แล้วก็ค่อยๆลดลงลดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันออกพ้นลำกล้องไปนะครับให้แรงดันเนี่ยมันน้อยนะเปลี่ยนแปลงแบบน้อยที่สุดนะครับก็สามารถที่จะทำให้เสียงเนี่ยเบาลงได้ นะเป็นเช่นนั้นนะครับหลักการไม่ยาก นะในการที่จะ สร้างนะครับอุปกรณ์ขึ้นมาสักอย่างหนึ่งแล้วผมก็ลองไปค้นข้อมูลดูนะครับปรากฏว่า ก็ไม่น่าเชื่อนะในออนไลน์เนี่ยก็มีนะครับประกาศขายตัว suppressor หรือว่าตัวท่อลดเสียง เยอะมากนะครับมีเยอะมากจะเป็นแบบ4ห้อง8ห้องแล้วแต่นะครับมีจริงๆเพราะนั้นนะครับคนที่มีแนวคิดอย่างที่บอกไปนะครับว่าจะหามาใส่ในตัวปืนเนี่ยคิดสมัยนะครับมีความผิดทันทีเท่ากับท่านได้ครอบครองยุทธภัณฑ์นะครับชิ้นหนึ่งความผิดเต็มๆเลยนะถึงแม้จะไม่มีตัวปืนสั่งเฉพาะไอ้เจ้าตัวท่อเนี่ยขึ้นมาก็ถือว่าครอบครองยุทธภัณฑ์ในเมืองไทยนะครับทำไม่ได้ ทำไม่ได้นะครับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้สั้นๆประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ